พี่ครับ ช่วยซื้อดอกไม้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือผมไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
นี่น้อง ทำไมไม่รู้จักทำมาหากิน อาชีพอื่นก็มีเยอะแยะ อย่าหากินง่ายๆแบบนี้สิ
คือที่บ้านผมยากจนนะครับ เลยไม่ได้เรียนหนังสือ อีกอย่างร่างกายผมก็ไม่แข็งแรง คงไม่มีที่ไหนรับทำงานหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เหมาหมดแล้วกันค่ะ พี่ให้น้อง3,000นะ ให้น้องไปซื้อของมาขาย จะเป็นของกินหรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าน้องต้องรู้จักปรับตัวนะ หวังว่าเงินเนี่ยจะช่วยต่อยอดชีวิตน้องได้
ขอบคุณนะครับ พี่คนสวย
คุณจอยครับ คุณจอยเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปให้เขาได้ไงครับ เงินตั้ง3,000มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับคุณจอย
ฉันว่าที่เขาทำแบบนั้น เขาอาจจะไม่มีทางเลือกแล้วก็ได้ อย่างน้อยเงินที่ฉันให้ไป ก็อาจจะต่อชีวิตเขาได้อีกหลายวัน
ผมว่าคุณจอยมองโลกในแง่ดีเกินไปแล้วนะครับ
มันก็ดีกว่ามองโลกในแง่ร้ายนะคะ
พี่ครับ ช่วยซื้อกล้วยผมหน่อยนะครับ
ไม่
พี่ครับ กล้วยครับ กล้วยกล้วยสดๆใหม่ๆจากต้นเลยครับ กล้วยถูกๆอร่อยๆทางนี้เลยนะครับ พี่ครับ ซื้อกล้วยไหมครับ
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ40ครับ
งั้นผมเอา2ถุงครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณนะครับ มันมาเด้อมันหมานมันหมานกล้วยไหมครับ สดๆใหม่ๆจากต้นเลยครับ
เอาล่ะทุกคน วันนี้ฉันมีข่าวจะแจ้งให้ทราบ ปีนี้บริษัทเราขาดทุน 80% ฉันเลยอยากจะขอจ่ายเงินเดือนให้ทุกคนครึ่งหนึ่ง ถ้าใครไม่ไหวก็ลาออกได้เลย
อยู่ไปก็รอวันเจ๊ง งั้นฉันขอลาออกค่ะ
งั้นผมออกด้วยครับ
คุณก็ควรจะไปนะตั๊ด ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ทุกอย่างฉันจัดการเอง
ผมไปไม่ได้หรอกครับ ผมจะอยู่ที่นี่
คุณจอยครับ มีคนฝากมาให้ครับ
นี่มันน้องคนนั้น น้องคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ของน้องใช่ไหม พี่ว่ามันเยอะเกินไปนะคะ
ไม่เยอะเกินไปหรอกครับสำหรับสิ่งที่พี่เคยช่วยผมไว้ ถ้าผมไม่ได้เจอพี่ในตอนนั้น ผมก็คงไม่มีโอกาสได้ยืนในจุดนี้หรอกครับ ตอนนี้ผมทำกล้วยแปรรูปขายตามร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับ แต่เสียดายอ่ะผมลืมเอามาให้พี่ชิม ส่วนเงินที่ผมให้พี่ก็ถือซะว่าเป็นเงินปันผล ที่พี่เคยให้ผมเมื่อ10 ปีก่อนนะครับ